สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาแผงม้า วันนี้วันที่ 12 แล้วนะคะ เรามาค้างคืนหนึ่งเมื่อวันที่ 11 เมื่อคืนนี้ อากาศก็โอเคค่ะ เย็นสบาย ไม่ต้องใช้พัดลม ห่มผ้านอนเย็นสบายค่ะ ไม่ทรมานมาก ไม่เหมือนไปตอนเชียงใหม่ตอนปีใหม่ หนาวมากเลขตัวเดียว อันนี้ยังอยู่ที่17 องศาตอนเช้ากลางคืนจะอยู่ประมาณ 19 20 19 10อะไร18อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็โอเคไม่หนาวมาก นี่ เรามาไม่มีกระทิงให้ดูหรอกนะคะ เพราะว่ามันไม่มีหญ้ามันคงไม่ออกมากิน เขาบอกไม่ค่อยเห็นน้องเมื่อคืนน้องก็ไปดูก็ คือแบบว่า มันบอกว่าไม่ค่อยเห็นตัว เขาบอกต้องมาตอนพฤษภาเขาเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็
มีหญ้าถึงจะออก
มาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ย แบบฝนตกแล้วมันมีหญ้าแล้วมันก็จะออกมากินให้เราเห็นอะไรนะคะ ที่นี่ค่าเข้ามาเสียคนเดียวนะพิการไม่เสียนะ เสียคุณผู้ชายกับค่ารถอย่างเดียวทั้งหมด120 บาท ไม่มีไฟฟ้าค่ะ มีห้องน้ำให้ มีแต่ไฟแสงสว่าง
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบบอกได้เลยน้ำเย็นเจี๊ยบ <laughs> อาบเมื่อคืนนี้
กินทีเจฟเลยเราอะ
ค่ะเย็นเจี๊ยบนู่นน่ะ นู่นรูปปั้นกระทิงอยู่ข้างบนนู่นน่ะ แต่เวลาเราดูเราต้องไปดูทางนู้น
กินเปล่า นะ
เหมาะมองไปนะคะ
กินเปล่า
เนี่ยใจดีนะปลากระป๋องมาให้แมวด้วย ซื้อซีเล็กมาให้แมว นี่คือวิวก็สวยดีค่ะ แต่ว่าแดดร้อนนะคะ ต้องรีบเก็บเต็นท์แต่เช้าเพราะไม่มีร่มไม้เลย คือโล่งๆเนี่ยลานโล่งๆเลยค่ะ อุทยาน แห่งชาติเขาแผงม้า
กินเปล่าที่ไม่มีข้าวทาน
ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มีแมวน่ารักอยู่3ตัว
เดี๋ยวแล้ว
เมื่อวานนี้ให้กินหมูกินใหญ่เลย2ตัว อันนี้3สี เทปลากระป๋องให้กินยังไม่กินเลยสงสัยอิ่มหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่ง ค่ะ ไปนอนอีกที่หนึ่งนอนอีกคืนหนึ่ง นี่แหละ
เปิดรถก่อนเปิดรถเปิดไหน
บริเวณล้อมรอบ ครับ
ว่าเป็นผู้ดีไม่กิน
กินค่ะกำลังพักเหนื่อยอยู่บอกนะ
ปลากระป๋อง
นี่เห็นไหมคะนู่นรูปปั้นกระทิงอยู่นู่น
สนใจ สนใจไหม
เหน็บอยู่ที่กระเป๋า นู่นแล้วก็ขึ้นไปมองดูตรงนู้นก็จะเห็นถ้าเกิดเป็นหน้าฝนที่มีหญ้านะไปตรงนู้น เดี๋ยวส่องให้ดู ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเห็นต้องขึ้นไปบนเนิน ทางนู้นนะคะ ขึ้นไปบนเนินนู้นที่มีรูปกระทิงเขาจะมีกล้องให้ส่องด้วย หยอดเหรียญ10 บาท คือถ้านอนอุทยานน่ะค่าใช้จ่ายไม่ค่อยสูงไม่เหมือนลานเอกชนนะคะลานเอกชนแถวนี้ก็จะอยู่ประมาณ คนละ150ลานอื่นๆนะคะไม่ใช่ที่อุทยานนะ เนี่ยกำลังจะไปดูอีกลานหนึ่งเหมือนกันว่าค้างอีกคืนหนึ่งอะค่ะ ก็ไปดูอีกไปนอนอีกลานหนึ่งบรรยากาศเย็นๆส่งท้าย อากาศหนาวหน่อยนึงเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นนอนอากาศร้อนไปไหนก็ต้องหาที่นอนมีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าคงจะนอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนทางเข้ามานี่ฝุ่นตลบเลยอะ่ะเพราะมันเป็นลูกรังแดงเขาลงหินคุกไว้แต่ว่าน้ำมันซ้อไงทางขึ้นน่ะก็เลยเป็นลูกรังแดงมาเลยนะคะ ฝุ่นตลบมาเลยค่ะแต่คนก็มาเรื่อยๆนะ จากมาดูกระทิงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีกระทิงให้ดูหรอกค่ะหน้าเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีหญ้ามันก็ไม่ออกมา มันคงไปหาที่แบบชุ่มชื้นมีหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูแมวน่ารัก เห็นนะคะเปลี่ยนกล้องให้ดู นี่ เปิดปลากระป๋องให้มันกินเลย สามสี ว่าไงลูก เห็นไหม ซื้อปลากระป๋องมาแต่ไม่ได้ทำ เปิดปลากระป๋องให้แมวกินเลย ไปที่นี่เขาไม่ให้เอาสัตว์เข้านะแต่นี่ที่นี่มันเป็นของ อุทยานมั้งคะมีอยู่3ตัว น่ารักทุกตัว มาขอกินเป็นมีกาด้วยอีกามา นี่นะคะ มีนกมีอะไร สบายค่ะถ้าเย็นเย็นกับเช้าเช้านะถ้ากลางวันไม่ได้ที่เขาเก็บไปกันหมดแล้วอะเนี่ยไม่มีใครอยู่ละมีเราอะเต็นท์สุดท้าย เพราะว่ามันร้อนไม่มีร่มไม้เลยดูดิคะไม่มีร่มไม้เลย อุทยานแห่งชาติเขาแผงม้านะคะวันที่12เดือนกุมภาพันธ์2568นี่ มาได้ต้องอากาศหนาวอากาศร้อนน่าจะนอนไม่ได้ กลางคืนอากาศร้อนก็น่าจะแบบ เอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะเรามาตอนเรามานี่มันยังอยู่ในคือหนาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เย็นอยู่กลางคืนพอได้ค่ะ นะคะใครจะมาก็ลองพิจารณาดูฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนให้ดูวิวเลย นี่คือลานกลางเต็นท์นะคะห้องน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เรานอนใกล้ๆห้องน้ำมันมีอีกาตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแมวอีกทีหนึ่ง ว่าไงลูก สามสี สามสี สามสีมองกล้องหน่อยเร็วกินปลากระป๋องแล้วมองกล้องหน่อยเร็ว เร็วมองกล้องหน่อยเร็ว ไหนมองกล้องสิมองกล้องสิเร็ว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 นี่มองมา เงยมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไม่มองเหรอไม่มองกล้องหน่อยเหรอโชว์หน่อยสิ จะไปแล้วนะ โชว์หน่อยสิจะไปแล้วนะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้าตาหน่อยเร็ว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  โชว์หน้าตาหน่อย จะไปแล้วบ๊ายบายนะ ไปแล้วไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ อุทยานเขาแผงม้า วังน้ำเขียวค่ะ นุ่นอีกาอยู่บนต้นไม้บ๊ายบายค่ะ